อืม เดี๋ยวแล้ว เอออาปากเลย เฮ้ย ได้แล้วทุกคน ไปเลยพี่ไปเลย โอ้สีสันก็เป็นตะกินอยู่เลย สบายดีตอนเช้าๆเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง Totoe salavanh คือเก่าเนาะ มื้อนี้เราก็จะได้ย่างเลาะห้วยนะตอนเช้านะ เพราะว่าฝนตกว่านี่ เราจะลองไปย่างเลาะเบิ่งเนาะ ย่านงูสิงอิหยังมันออกอะนะ บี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  เอาบัดนี้ก็ พา มาเลาะห้วยก่อนบัดนี้ ไปผู้เดียวนะ บัดนี้ สิลงไปพุ่นแหละ ห้องแกงกุ ไปกับมาสองโตบัดนี้ ฝนตกน้ำก็มีนิดนึงนะ นี่ เดี๋ยวสิย่างเลาะแถว ห้วยนี่แหละแถวภูห้องนี่ เนาะ มาให้ ปะโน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 บิโดบิโดบิโดเออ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 ปะโนปะโนนี่นะมาให้เนาะยังบ่สุกมาให้ก็ได้ยังดิบๆอยู่พอบ่บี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 พอบ่บีโอ้นกนกถึกแยงจนมันเน่าเน่าเลยเด้นี่นกยังล่ะโอ้นกเขาเลยนี่เน่าเลยคือเจ้าของบ่ได้มายามจักเทื่อแล้วใส่รัดบนน้ำค่ำได้นี่เนาะน้ำค่ำน้ำออกบ่อได้อยู่นี่ตลอดปีตลอดแล้งมีเลยนะน้ำนี่นี่มันสิออกบ่ออยู่นี่นี่น้ำเลาะหูห้องบ่เห็นหยังก็สิได้ลงไปชนหน้าเฮาเองพุ่นเนาะบัดนี้เนาะสิลงไปเลาะเบิ่งอยู่ชนหน้าพุ่นแหละบัดนี้บัดนี้เฮาสิย่างขึ้นธงได้บัดนี้แล้วก็สิพุ่นแหละไปเลาะแถวผาห้องพุ่นบัดนี้อื้อมักกะเนาย่างมาพอมักกะเนาแล้วบัดนี้มักกะเนาสุกแต่ก็ว่ายังกินได้อยู่เด่นมักสุกมันมันจะเป็นแบบนี้ทางไหนมันมักกะเนาตัวนี้มักดิบมันพี่น้องมักดิบมันจะเป็นแบบนี้มักดิบมัน ดิบก็กินได้ทางในมันดิบ แต่ว่าสิอยากผัดๆจะหน่อย กินห้องท้องก่อน ย่างแต่เช้าพุ่นยังบ่ได้พอยัง โอ้ทุกคน โอ้ยไก่ปลาเขียของเช้านี้นะ นี่ คันอูเอกอยู่นี่ เห็นแต่หอยเขียใหม่ๆนึง พกเบิ่งนกกด มานั่งจอบเบิ่ง นกกดนะนะมาพกเบิ่งนกกด นกแถวนี้หลายนกแถวนี้ บี <coughs> อ่ะทุกคนมานี่ก็จะได้เลาะมาเนาะพอละ บีบีบีไป บี ยังมา มาพกไก่ปลาก็เห็นแต่หอยเกียร์นี่ ไม่ไหมหนึ่ง ละยางเลาะมาได้บัด จะได้บีเมื่อยบ่บี หิวน้ำบ่ ไปเมื่อไปหิวน้ำไปยางเลาะเมื่อ มาพี่บี มาบีหิวน้ำแหละ โอ้เห็ดหูหนู ไปแช่น้ำกี่ก็ได้ได้เห็ดหูหนูนี่ ใส่แกงหน่อไม้เอาก่อนนะ จะได้มีบุหลายเว้ย หมาเห่ายัง หมาเห่าแล้ว บีบี ไปเลยบีไปเลย บีไปเลยโอ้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 บีบี บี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  บีโอ้ เห็นบ่บี โอ้โอ้ไปใส่เลย เอาเร็ว บีบี หาเบิ่งบี บีบี โอ้โอ้ไปเลยบีบี เฮ้ยไปเลยไปเลยเอาเลย เฮ้ย เฮ้ย อืม เดี๋ยวแล้ว ได้แล้วพี่น้อง อืมเกือบบ่ได้มัน เกือบเข้าป่าหกเลยดิ ทำได้ได้แล้วไป เอาแล้ว ได้แล้วได้แล้ว จับคอมันได้ได้มัน ฮบอืม เอออาปากเลย เฮ้ย ได้แล้วทุกคน นี่นะทุกคน ก็ได้ตัวหนึ่งงูสิง มานี่มางูสิงหน่อยตัวหนึ่ง ไปมานมานตอนจะออกเมื่อได มานงูสิงก็ได้ ยางรอจนอยากชุดผู้ห้องแหละ เอายิงถือคอมันเนาะ นี่ยิงถือคอมัน มานอยู่ทุกคนมานี่มานงูสิงหน่อยนะ มัน บี นะ เอาบีดมดมเอาเอา มา มากับมอบีสองคนมานี่ โอ้มอบีย่างขึ้นก่อนละ มานได้มันนี่มอบีมันนี่ โอ้แมงผูมาตอมดอกมะขาม จะแม่นมันลาย โอ้ โอ้ยัวยัวอยู่ เอาไป เอามาแต่ใส่นี่พอ ไปแบะบ่ ช่วยพอแล้วปล่อยแบะเนาะ
คือไข่เขา
เอาไหม
พ่อมันหนาว
มูซิงหน่อย
พ่อมันบ่บ่
จะหยานบ่
นะ ไข่
ไปเลยบ่บ่บ่
อืม
เอา
เน่าหมด
ที่คอมันบาด
อืม มันได้จังได๋หั่นตัว
มาบิโดเฮา
เก่งเนาะ มันได้กลัว
เช็ดได้กินฮะ
จะกลัวฮะ
ผักครัวบ่
อืม
จะเช็ดได้อะไร
ผักขัว
ผักครัวบ่
อืม ขัวจะผักกระดังคม ตัวนิดหน่อยแท้ๆตัวผู้ดอก กบห้อง
มันคือนี่
เอ้ย
มันน่ะ
กบห้องในน้องจุบุญมีอีหน้าจุบุญมีอีบัดน้องเฮาพอบ่มาห้องกูเทื่อหันน้องเฮาห้อง
กบฮะ
อืม
โอ้เนี่ยมันคือนี่เฮ็ดเจนปะโต
หน้าจุบุญมีสิแจงสามโมงจะได้โต สะมันน่ะน้องมัน กบเฮาไปผุนหมดแล้วจ้ะ
ก็บ่ได้ดอกมันนั่นน่ะ
แล้วเจ้ากบ
มันอยู่ในหนองมันกระโดด
น้องเฮานี่แต่เก่าน้องเฮาหันกบลายแท้ๆได้นี่เพราะว่าบ่เห็น ยังมันไปใช้หมด
บ่ทันห้องพ้นบ่ตก มันก็ยังบ่ได้เกียดยังบ่เห็นปะโต ผักครัวนี่นี่
อืม มักแท้ๆได้ โอ้มักแท้ๆได้ไม่ชี ไม่รู้แท้
ผากมาให้เราติ
ผากเมื่อฉันก็ไปกินกับบุซอน
ใส่ผักกระดังคมไปเก็บละ
ดี ไอ้ผูกเออ
เก็บมาละ กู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  กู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 แล่นมาเลย นี่แหละ งัวตัวนี้ก็เป็นท้องอืดนะ งัวก็ได้ เป็นจะได้ค่าเนี่ยแล้วบ่ อยู่อยู่ ท้องมีแต่ลบ ผู้ใดมีวิธีปัวก็คอมเมนต์มาเลยเด้อ บ่จักเฮ็ดเลยนี่มีแต่ลบ โอ้ท้องไหม เป็นท้องอืด งัวตัวนั้นมันเป็นอย่างท้องมันอืดบ่
ผมขาย
จักมือเลย
ว่านี่
เป็นว่านี่ แบ่น้อยตัวนั้นออกแล้วพอ แบ่น้อย แบ่ตัวนี้ออกมานี่สีขาวตัวนี้ ยัวยัวเนาะ โอ้แบะเทือกข้าวตัวนี้ใหญ่เลยเนาะ งามแห้งแบะเทือกตัวนี้ <laughs> ใหญ่ไวขนาด โอ้ แบะหน่อยจักโตแล้วบัดนี้พอ หาเลย แม่ข้าวตัวนั้นออกใหม่เลยเนาะ พากันกินล่ะ ตัวหน่อยตัวนี้ออกใหม่งามมาดีเนาะ โอ้
ขัวเอียดซิ่ง
อันนี้ เขาว่ายังทำไม
เอียนซิ่ง
เคยกินแต่สุอ่ะ
เอียน
มาน่าเฮ็ดอีหยังอันนี้
ขัวคือผักกระดังคม
ขัวงูสิง
ผักกระดังคม
ใส่ผักกระดังคมบ่ เคยกินแต่สุอ่ะเนาะบ่เคยกินออม
กระดังคมสินะคะ
บ่เคยกินขัวงูสิงเนี่ย โอ้สีสันก็เป็นตากินอยู่เลย ได้บ่เลยนี่แม่ได้แล้วบ่ ได้แล้วจะตักเลยติเนาะ เคยกินแต่
กระดังคม
สัวบ่เคยกินขัวงูสิงจักเทื่อ
ขัวแล่น
ใส่ผักกระดังคมนะ แล้วแล้วเนาะบัดนี้ ไก่ตัวนั้นแหละมักไปตอดมันสำหรับมันบ่ผักแม่ไก่ โอ้มันนี่
ไก่ไม่รู้อ่อนก็หุ่นน้อย
ไก่เป็ดจะบ่เบาะบ่นี่
บ่ บ่ชามโต
อืม
ไก่สิบปลาย
บ่แต่สามโตเท่านั้น
อืม มันไข่สนใจไก่ผูซ้ำเกงเป็ดผู
มันนี่กิน ขัวงูสิงเนาะมันนี่เนาะ ได้ตัวน้อยๆสิได้ตัวใหญ่ก็บ่
ผักกระดังคม ไข่
อืม
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ขี้เขาขี้เขา
ผักกระดังคม
เด้อกินข้าวนำกัน
อันนั้นมันนี่เอื้อทอนไปให้บ่แม่
อืม บ่ไปเลยบ่ปัน
ไปปลูกมันบ่
อืม
ข่อยก็คือสิ
ขอให้เพื่อน
มื้ออื่นพุ่นละ
เยี่ยมไปสิเช้า
เนาะ
เอามันนี่ฮะ บ่อยากให้เสียบไปได้วันจันทร์มันจะไปทันได้มา
ไปเหรอ
มื้ออื่นจึงเสียบมันขาด
มีวันอีกเสียมันกัน
ว่า เสียบมันจันทร์มันบ่อยากเป็นหัว ลงบอกสิเถอะ
อืม ปีกายจากวันใดสำรองมะนาว
ว่า อืม มา ขวงูซิงขวงูซิง
เกือบบ่ได้มันได้ของเสา
น้องคอยมักแท้ๆได้บ่อู้ มัก
มาเห็นมันจะว่าแล้วบ่
มันกิน กินก็อีพอจัง
กินข้าวแล้วไปใช่เจ้า
แล้วมักไปเสียบมัน
เสียมันต่อปะ
อะ
หมอก็หนักละหมด
อืม
ตัวใช้มันนั่น
พยายามพ่อจริงๆนะ
เขียดอยู่นะมีลาย เขาเนี่ย
ผักกูดผักน้ำก็ได้นะมี เพื่อนจะทอดให้ไปเก็บ เฮ็ดมืออื่นมือหื้อนี่เฮ็ด เฮ็ดบด
เขาจะเฮ็ดออกแล้วฝนตกแล้วนี่เนาะ
อืม อืม เรื่องเขาไปหา ให้ใหม่เข้าหัน ให้จิตมือเจ้าหันมันเสียบและบุเปีย
ตัวใดตัวลังเตียงฮะ
เออให้ใหม่มันหนา
ยัง เสียบแต่ให้นั่นจักเฮ็ดจักบ่
คนเย็นแล้วเนาะ
เออลังคือ
ไม่ว่า
เอาบัดนี้ก็ เนาะกินข้าวกิน น้ำก็เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิไปหาปลูกมันพู้นแหล้วบัดนี้เนาะ ก็สิได้ปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็ ขอขอบใจที่ติดตามและรับชมคลิปเราตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ คลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้ละ